สวัสดีครับ วันนี้ปลากัดปากช่องจะมาคัดปลาทิ้งนะครับ คือไม่ได้เอาไปเททิ้งให้เขาตายนะครับ ก็คือเอาไปปล่อยในบ่อใหญ่ นะ บ่อใหญ่ที่ผมเลี้ยงปลารวมๆไว้นะครับ ก็จะมีพวกปลาหางนกยูงปลาสวยงาม ทั่วๆไปอะครับ
Okay.
นี่ สำหรับปลาที่ผมคัดทิ้งในชุดนี้ก็จะเป็นปลาเขียวกับปลาใสนะครับ สวยใสไร้สีนี่เราไม่เอานะครับ <laughs> นี่นะครับ ก็คือเราคัดพวกที่ใช้ไม่ได้เนี่ยออกไปเพื่อตัวที่ใช้ได้เขาจะได้โตเร็วขึ้นนะครับ นี่ ก็ ประมาณนี้นะครับ เนี่ย ปลาใสกับปลาเขียวนะครับ อ่า อันนี้สำหรับมือใหม่ ก็ การคัดปลาเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะครับ คัดตัวที่ใช้ไม่ได้ออกไป หรือไม่ก็คัดตัวที่ใช้ได้นะครับ ไปขุนในที่กว้างแล้วก็เลี้ยงหลวมๆ ปลาของเราก็จะโตเร็วนะครับ เพราะว่าเขาไม่แย่งไรแดงกันนะครับ ไม่ไม่แย่งกันกินนะครับ อ่า แต่สำหรับบ่อนี้เนี่ยอายุได้ประมาณสองเดือนกว่าแล้วนะครับ ตัวที่ไม่ลอกเนี่ยผมก็จะ เอาออกเลยนะครับ เพราะว่า ถึงจะไปลอกตอน อายุสี่เดือนอะไรเงี้ย ผมก็ไม่เก็บมาทำไม่เอามาขายอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นปลาที่ลอกช้า ถึงเรามาทำเนี่ยก็จะทำให้ลูกปลาลอกช้าด้วยนะครับ ในรุ่นต่อๆไป แล้วก็ขายไปเนี่ย คนเอาไปทำต่อ มันก็จะไปทำให้ลูกปลาของเขาลอกช้าอีกอะครับ ผมก็จะไม่เก็บไว้นะ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการคัดปลานะ นี่นะครับ ปลาพวกเขียวๆนี่นะ อ่า ไม่ลอกสีนะครับ แล้วก็ ไม่เอานะครับ แต่สำหรับผมเองเนี่ย ผมขายไม่ได้เฉพาะปลาใสนะครับ ปลาเออเนี่ย พวกปลาเขียวแบบนี้นะครับ ก็ยังมีคนมาซื้อนะครับ เขาเอาไปขายต่อแบบเอาไปขุนแล้วก็ เอาไปลงตลาดนัดอะไรเงี้ยครับ ไปขายเด็กๆตัวละ ห้าบาทสิบบาทอะไรเงี้ยครับ มันขายได้นะครับ แต่ว่ามันจะคุ้มกับ ค่าอาหารที่คุณเลี้ยงไว้หรือเปล่าเนี่ย มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่สำหรับตัวผมแล้วนะครับ ผมทำน้ำเขียวนะ เลี้ยงไรแดง มันก็จะมีไอ้พวกหนอนแมงหวี่ครับ หนอนน้ำเขียวอ่ะ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ซึ่งไอ้ไอ้หนอนแมงหวี่เนี่ย ผมก็ไม่ได้เอาไปให้ปลา ปลาที่เป็นปลาเกรดกินนะครับ แต่ว่าปลาเขาสามารถกินได้นะ กินแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่ตายนะ ผมก็จะเอาไอ้หนอนน้ำเขียวพวกนี้แหละ ไปให้ปลาพวกที่ผมคัดทิ้ง นะครับ ซึ่งต้นทุนผมก็ไม่ได้มี เพราะงั้นผมก็เลยเก็บไว้ได้นะครับ แต่สำหรับคนที่ มีพื้นที่น้อยอะไรเงี้ยก็ก็แล้วแต่คุณนะ <laughs> ครับผม ก็ประมาณนี้ครับ มาแนะนำเพื่อนๆมือใหม่นะครับสำหรับการคัดปลาทิ้งนะ ปลาที่ไม่ลอกแล้วก็ปลาที่ลอกแล้วใสไปเลยนะครับ อ่ามือใหม่บางคนเขาไม่รู้จริงๆอะนะครับ อันเนี้ยก็เผื่อจะเป็นความรู้ นะครับให้เขาได้นำไปใช้ สำหรับเพื่อนๆที่รู้แล้วก็ ก็ก็รู้แล้วครับ <laughs> โอเคครับ วันนี้ปลากัดปากช่องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ